ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เอ่อครั้งที่แล้วเราใช้รถไถดันโครงเหล็กไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะดันในตัวนี้ได้ไหมถ้าดันไม่ได้ก็เอ่อค่อยว่าอีกอย่างนะผมถ้าดันไม่ได้ก็ค่อยว่าอีกอย่างนึงเนาะแต่ถ้าดันได้มันแน่นอนนะผม <laughs> แต่ถ้ามันดันได้นะมันแน่นอนนะผมผมมันจะดันไปทางไหนผมก็ยังงงอยู่เลยว่ามันจะดันได้ไงวะ มันต้องดันไปฝั่งนู้นนะมันจะดันยังไงผมว่ามันไม่น่าจะดันได้นะผม โอ้โหไม่น่าจะดันได้หรอกนะผมเอ้ยเข้าบุ๊บเข้าบุ๊บเอ้ยนึกว่าจะเข้าว่ะ นึกว่าจะเข้านะผม <laughs> นึกว่ามันจะกระเด็นเข้านะครับ ใช้แมคโครก็ต้องเอาแมคโครยกอย่างเดียวเออนะครับต้องต้องใช้แมคโครยกนะผม ไม่ <laughs> ตักไปอย่างนี้เลยเหรอตักไปอย่างนี้เลยเหรอลูกพี่เออ easy เหรอ เอาไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้เครนผมต้องใช้เครนนะอืมเดี๋ยวเราลองลองดูก่อนว่าตรงไหนมันเหลือตรงไหนมันขาดค่อยค่อยใช้เครนเนาะเออแต่อันนี้ตอนนี้เราดันไปก่อนนะผมถ้าใช้เครนนี่มันมันช้าผมนะ มันช้ามันช้าตรงไหนขาดตรงไหนเกินเดี๋ยวเราค่อยใช้เครนกัน นะผมไปเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะผมไปเพื่อตรงไหนขาดตรงไหนเกินก็ต้องใช้เครนนะ ตรงไหนเอ่อไม่พอต้องใช้เครนนะผมเราเดี๋ยวตอนนี้เอารถไถไปก่อนนะรถไถไปก่อนแม่ปกติเราจะใช้แมคโครใช่ไหมนี่ใช้รถไถครับผม มันก็ไวดีเหมือนกันนะเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออวิ่งใส่แล้วผมเออเนี่ยเข้าไปหนึ่งเข้าไปแล้วสอง <laughs> โคตรไวอ่ะ โอ้โหมันไวเกินอ่ะอืไปไปลองลองฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นดู นะครับผมโอ้ฝั่งนู้นแบบตรงตัวเลยฝั่งนู้นตรงตัวเลยเออนั่นแหละ ลองดูผมจะเป็นยังไงนะ โอ้โหทำไมมันง่ายจังลูกพี่ โอ้ยมันง่ายจังเอ่อทำอันนี้เราทำอะไรต่อไม่รู้อ่ะอ๋อน่าจะวางหลังคาผมน่าจะวางหลังคานี่ส่วนหลังคานี่ต้องเคนครับผม ส่วนหลังคานี่ต้องเคนนะ แม่ผมจะมาดันตั้งแต่ฝั่งนี้นะผม แม่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะแม่บืนดันไปดันไปอือบืนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันลงไม่สุดว่ะ ว่าโอเค แม่ดันไปดันไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปไหน แผ่นนั้นอ๋อแผ่นนั้นกระเด็นมาฝั่งนี้ จะกระเด็นไปทำไมเนี่ยโอ้โห จะกระเด็นไปทำไมแม่โอเคผมดันไปอือเอ้าทำไมมันไม่ดันมันทะลุเหรอไงอะไรกันไกลไขผ้าไหมอ๋อ ปั๊บปั๊บประมาณนี้ผมปื้อประมาณนี้ผมปื้อดันไป ปื้อเข้าไปแล้วหนึ่งครับผมเข้าไปแล้วหนึ่งนะตอนนี้นะเอายกขึ้นดิ แม่โอเคเข้าไปแล้วหนึ่งนะตอนนี้นะณตอนนี้นะครับผมณตอนนี้เวลานี้เข้าไปแล้วหนึ่งหนึ่งก้อนนะผมหนึ่งก้อนนะครับผม หนึ่งแผ่นนี่ไม่ใช่หนึ่งก้อนนะผมปึ๊บนี่ครับ ปั๊บนี่วางลงปึ๊บอันที่สองผมอันที่สองเราจะตามไปว่าเรียบร้อยครับโอ้โห แล้วก็อันที่สามผม อันที่สามกำลังจะตามไปครับไปไปไปตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปหนูตามเพื่อนไป ไอ้หนูตามเพื่อนไปอือปึ๊บมันหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ อ๋อโอ้โหมันไปตกอยู่ตรงนู้นนะมันไปทำไมมันตกไปได้ยังไงวะ โอ้ยอะไรของพี่แกเนี่ยเออก็คือเอ่อถ้ามันทำได้ผมก็จะทำถ้ามันทำไม่ได้ผมก็จะไม่ทำนะครับ เออดันไปเออไม่ได้ผม ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้เนาะไม่ได้เนาะแม่โอ้โหเอากระเด็นไปฝั่งนู้นหมดเลยนู่นน่ะกลางถนนนู่นน่ะ โอ้โหอะไรของพี่แกบเนี่ยอะไรของพี่แกบเนี่ย อ่าตอนนี้รถเต็มสิบคัน โอ้โหกระเด็นไปกลางถนนเลย <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาเครนออกมาแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็เข้าได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม อ๋อเครนเล็กแล้วกันเนาะนะครับผมไปเดี๋ยวลองขับเครนดูครับผม มาดูกันว่าเครนจะเป็นยังไงผมเครนเล็กมันจะไม่ไม่สะบัดไม่แก่งไปแก่งมาเหมือนเครนใหญ่นะครับ อันนี้ไม่ใช่เครนเล็กดิเครนขนาดกลางผมเครนขนาดกลางนะมันจะไม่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 เออไม่เออไม่นั่นแหละไม่แก่งนะผมไม่แก่งนะ กดปึ้งมาเลยแม่กดแม่โอเคครับผม ผมจะพยายามขับไม่ไวที่สุดนะผมขับไม่ไวที่สุดนะครับ เออยกขึ้นมาแม่ขับมุมมองนี้ดูดิแม่เออขับมุมมองนี้ก็ดีเหมือนกันเนี่ยแม่ ถ้าถ้าเครนใหญ่มันจะสูงเกินไปไงเออนะผมปึ้ง แม่นะผมปื้อสวิงไวๆหน่อยพี่โอ้โหสวิงช้าซะเหลือเกินนะ เออวางลงเลยผมวางลงเลยนะอันไหนก็ได้ผมอันไหนก็ได้นะวางลงเลย เออวางลงเลยเออปึ้งครับไปแม่หนูนะผมอันสุดท้ายเลยนะ แม่ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยวืดแฟว วับนี่ครับผมเยอะเยอะเยอะดึงเข้ามาดึงเข้ามา อ่าสีเขียวกดปังไปโอเคครับผม อ่าแผ่นนี้เหลืออันสุดท้ายนะเหลืออันเดียวนะโอเคอย่างน้อยเราก็ เอ่อล่นเวลาของเคนได้ไปเยอะเลยผม นะเพราะว่าเราใช้รถไถมันไวนะผม มันฟุกไงมันฟุกไงแบบว่าเด้งใส่เด้งใส่เลยนะผม <laughs> เออแต่ปื๊ดโอ้สวิงก็ไวครับผมเคนก็สวิงไวดีเหมือนกันเนี่ย มันมันไวแต่สวิงเอ่อถ้ามันไม่แกว่งไปแกว่งมานะโอ้ถ้ามันตรงๆนะโอ้โห บอกเลยว่าเคนจะดีที่สุดเลยครับไปอ๋อเหลือฝั่งนี้ผม ปื๊ดโอ้โหสวิงหน่อยพี่สวิงไวๆหน่อยพี่เออนั่นแหละแมวบับโอเค อ่าเปลี่ยนมุมมองผมปื๊ดถอยมาดึงถอยมาดึงถอยมาเงี้ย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 โอเค เงี้ยเงี้ยเงี้ยดึงถอยมาดึงถอยมาโอเคประมาณนี้ผมปดปดปดโอ้โหกดไม่ถูก โอ้โหอะไรวะเนี่ย ปึ้งเออนะผม ก็เหลือสองอันนะผมเหลือสองแผ่นนะก็ดีผมก็ไวดีนะนะครับ ก็ถือว่าไวดีผม ใช้รถไถผม โอ้เล่นพี่เลนที่ผ่านเลยใช้รถไถเอ่อในการไอ้นี้ ใช้รถไถในการยกโอ้โหเล่นพี่เลน โคตรพี่เลนนะผม แม่โอเควางลงปึ้งนะครับแล้วก็เดินหน้าไป นู่นครับผมนั่นกลางถนนนู่นนะผม ไปตกบ้าบออะไรอยู่ตรงนู้นนะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ถึงหรือเปล่าวะ ถึงหรือเปล่าเนี่ย ชิปหายแล้วไงถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยถึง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  โอ้ถึงก็บ้าแล้วโอ้โหเหลือตั้งไกล ถึงหรือเปล่าเนี่ยสุดแล้วนะสุดแล้วโอ้โห โอ้โห ไม่ถึงก็ยุ่งยากไม่โคอีกนะครับผม โอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ยไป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 เดินไปเดินไป โอ้อะไรของพี่แกครับเนี่ยโอ้โหนี่ครับอืมโกดังนะเป็นโกดังนะครับผมเป็นโดมครับผมเขาจะทำเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็โกดังตัวนี้จะมีอยู่ตรงเอ่อพื้นที่สิบไร่นะเอ่อโกดังแบบนี้เนี่ย ก็จะมีอยู่พื้นที่สิบไร่ของเรานะครับผม แหมอันนี้เคนอันนี้มันเคนเล็กโอ้โห สมบัติโคตรไวเลยอันนี้มันเป็นเคนเล็กนะทุกคนนะมันเป็นเคนเล็กเอ้ยไม่ใช่เคนเล็กเคนกลางนะผมมันก็เลย อ่าอันนี้นิดนึงครับผมมันก็เลยสั้นนิดนึงนะครับ ถ้าเคนใหญ่เนี่ยโอ้โหครอบคลุมทุกครอบคลุมทุกพื้นที่ครับผม นะเคนใหญ่นี่ยาวมากครับเออป้าโอเคแล้วก็ใหญ่มากครับ ขับนี่ตื่นเต้นเลยนะไม่ ยกขึ้นยกขึ้นเออโอเคยกขึ้นยกขึ้น แม่ไปแล้วสวิงแล้วแม่ สวิงแล้วสวิงแล้วแม่ โอเคดึงถอย แม่โอเควางลงผมวางลงแม่โอเคเรียบร้อยผมนะครับเราได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เสร็จแล้วผมตอนนี้เสร็จแล้วนะครับโกดังเสร็จแล้วนะเอ่อโครงด้านข้างนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวต่อไปก็จะทำเอ่อ เอ่อหลังคาผมนะจะวางหลังคานะผม นะผมปั๊บโดยที่เราไม่ต้องได้ซื้ออะไรทั้งสิ้นเลยนะเนี่ยโอ้โหเราอัดได้กี่นาทีนะแปดนาทีเองนะผมอ่าเดี๋ยววางหลังคาสักนิดนึงก็ได้ครับผม นะครับโอเควางหลังคาสักนิดนึงซึ่งหลังคามันก็เยอะเหลือเกินเนาะนะครับ โอ้โหเดี๋ยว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 ผมพาวางวางหลังคาแบบโยนเอาไม่ไม่รู้จะโยนได้หรือเปล่านะ ไม่รู้จะโยนได้หรือเปล่านะปึ๊บไปยกขึ้นมา เออลองดูว่ามันจะโยนได้หรือเปล่านะผมจะเอ่อยกขึ้นสุดๆเลย ไม่โยนได้หรือเปล่าวะไม่ เอาสุดแล้วเหรอ โอ้สุดได้แค่นี้ปล่อยให้ผมโอ้โหโยนได้ครับปุ๊บมันดีครับทีนี้ครับผมมันดีครับ โอ้โหมันดีครับผมมันดีครับรออะไรครับแม่ ถ้ามันจะโยนปุ๊บโยนปุ๊บขนาดนี้ก็มันดีครับผมโอ้โห โอเคหย่อนลงไปครับผม หย่อนลงครับผมหย่อนลงยืดยืดไปด้านหน้าผมเออโอ้โหนี่เป็นหลังคาผมหลังคานะ ทำแค่นี้แหละงานงานเราก็มีแค่นี้แหละนะครับ เออไม่ไม่ทำเยอะหรอกนะครับ เอออันนี้คือเก้าหมื่นนะงานเก้าหมื่นนะเนี่ยโอ้โหแมคโครมาไม่ได้ใช้เลยว่ะได้ใช้นิดเดียวผม เอออันนี้คือยกยกโอ้ยกไอ้นี่เลยว่ะ โอ้โหยกยกเอ่อยกเกือบไอ้นี่เลยนะ ป๊าบปล่อยผมแมวบุ๊บโอ้โห easy มากครับทุกคนครับ <laughs> สุดยอดมากเลยนะเนี่ย โอ้โหโคตรง่ายนะครับ แมวโอเคหย่อนลงไปหย่อนลงไปแมวหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงโอเคโอเคหย่อนลง แมวโอเคผมโอเค โอเคครับผมปึ๊บอ่าเราวางเท่านี้ไหมใช่หรือเปล่า หรือว่าต้องวางอีกโอ้โหวางอีก <laughs> นะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมอ่ามันยังไม่สิบนาทีเลยว่ะ ผมก็อยากทำให้มันเสร็จนะแต่ว่ามันจะกินเวลาเยอะมากครับผมเออเดี๋ยวเออ เดี๋ยวทำไว้เท่านี้ก็พอแล้วก็เดี๋ยวผมจะอ่า กดข้ามให้มันจบไปเลยแล้วกันนะครับผม นะครับทำทำให้ดูเท่านี้ก็พอนะผมสักสิบสองสิบสามนาทีก็พอนะผมปาแววโยนเอ้ยตุ้มโอ้ยังดีมันเข้าอยู่ผม ยังดีที่มันเข้านะปื๊บแม่ เนี่ย ยังดีนะที่มันเข้านะผมยังดีที่มันเข้านะแม่โอเค โอเคผมเปิ้ลโอเคมาดูกันว่ามามาดูมุมมองนี้มามาดูมุมมองนี้กันมันต้องเคนใหญ่มันถึงจะสูงเนาะนะครับเคนใหญ่ถึงจะสูงนะ มา นี่ผมเคนใหญ่จะสูงสูงแบบว่ามันจะมันจะสวยครับผมเวลาโยนนะ ไม่สวยพะนะไม่ปล่อยไม่ บุ๊บนี่เป็นไงล่ะ โอ้โหมันดีนะทุกคนนะมันดีนะไปทำทำตามก็ได้ผมทำตามก็ได้นะเล่นแบบพี่เลนพี่เลนแบบผมเนี่ย นะผมปึ๊บติดบุ้งกีอีกโอ้โหอะไรของพี่แกบเนี่ย ติดบุ้งกีอีกนะครับ แมคโครย้ายมาไม่ได้ไม่ได้ยกเลยวะ <laughs> ไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรเลยนะแมคโครย้ายมานะครับปึ๊บโอเคแล้วผมจะกดข้ามตัวนี้ไปอันอันแรกแล้วกันเนาะผมนะครับ ก็อันอันอันสุดท้ายผมก็คืออันนี้ผม นะปึ๊บนะปึ๊บโอเคถ้ามันเอ่อวางจนหมดเอ่อในคลิปเดียวเอ่อมันจะ เสียเวลาแล้วก็น่าเบื่อผมนะครับ ป๊าบเลื่อนลงไปครับผมป๊าบโอ้โหหลังคาแม่งแสบตาชิบหายเลยว่ะทุกคน นะครับ <laughs> หลังคาแม่งแสบตาชิบหายต้องทำกลางคืนนะทำแบบนี้นะโอ้โดนแดดเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เออโอเคผมปึ๊บโอเค วางทิ้งลงไปทิ้งลงไปอือดึบนี่ เลื่อนไปด้านหน้าผมเหลืออีกสามแผ่นนะผมเหลืออีกสามแผ่นนะ กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นี่ เหลืออีกสามแผ่นครับผมเหลืออีกสามแผ่นนะหลังคาเอ่อโกดังครับผมมาทำโกดังนิดเดียวผมแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับงานถนนครับผมนะมีแต่งานถนนแหละทุกคนนะผมเดี๋ยวดูจนเบื่อแน่นอนครับผม มีแต่งานถนนก็ไม่รู้เป็นไรนะครับมีแต่งานซ่อมถนน เยอะเยอะมากครับผม แต่งานสร้างบ้านก็เยอะเหมือนกันนะปื๊บปุ๊บงานสร้างบ้านก็เยอะเดี๋ยวพาไปทำนะครับ โอเคเหลือสองแผ่นครับผม นะครับผมโอเคยกขึ้นมาผมยกขึ้นมา โอเคโอเคแม่ยกขึ้นมาเลยนะครับผม ยกขึ้นมาแทนแทนแทนยื้อปึ้งนะครับ ไม่ต้องกดหรอกมันเป็นเออไม่ต้องโยนหรอกมันเป็นสีเขียวแล้ว เออเดี๋ยวอันนี้จะลองโยนดูผมโอ้โหโคตรแสบตาไอ้หลังคา นะครับผม อันสุดท้ายผมหลังคาอันสุดท้ายนะผมโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 ทำไมมันติดอย่างเงี้ยไม่ ปล่อยผมวิวดุบโอ้โหเรียบร้อยผม <laughs> ก็โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนครับผมสวัสดีครับผมดูดูด้วยโครงสร้างนี่โอ้โหสวยสวยนะครับสวัสดีครับผม